มากินตำส้มตำตำมะฮุ่งกันจ้าวันนี้ มา ข่อยคือเป็นจังไดบุมื้อนี้คือเป็น อืม นี่ส้มตำ อันนี้ก็หมูค่ะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง หมูปิ้งข่อยคือเป็นจังซี่บุพี่น้องเลย อืม หมูปิ้งค่อยเป็นแบบนี้ มีข้าวเหนียว ข่อยหิวข้าว ข่อยคือสั่น <laughs> ไม่สั่นได้ไงข้าวเช้าข้าวเที่ยงหกโมงเย็นแล้วค่ะ มานั่งกิน นั่งดีๆ กินดีๆสาวผู้ไทยเอ้ยอืม เฮ้ยหิวข้าว ข้าวก็ร้อนๆอื้อหือข้าวเหนียวติดมือ พี่น้องเอ๋ย ยังไง อืมขอโทษข้าวเหนียวคือติดมือเนาะมันเนี่ย ก็คือบ่ได้ไปจับขี้ดินมา <laughs> ข้าวเหนียวติดมือเอาใช้น้ำมันนิดหน่อย ข้าวเหนียวติดมือ อันนี้ มีผัก มีผัก ส้มตำ ปลาร้า ข้าว ข้าวเหนียวแบบ ผสมกับข้าวเหนียวดำ ค่อยมาแบบว่ารวดเร็วทันใจหนึ่งชั่วโมง ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็เทมาเลยจ้ะ <laughs> มันจะทำให้ข้าวนิ่มสบประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ย ข้าวก็นิ่ม อืมอืม หิว หมูบดปิ้งทำเอง ข้าวเหนียวติดมืออีหลีมัน กินมันแบบข้าวเหนียวติดมือเนี่ยจ้ะข้าวเหนียวกำอีหลี ใส่ข้าวเหนียวกำนิดหน่อย ผสม กินมันทั้งสองมือละซ้ายขวาหลุด <laughs> มันจังแซ่บ อืม อืม ความหิวไม่ให้ใครออกค่ะ อืมปลาร้าอร่อย อืม ผักสลัด กินไม่สวยไม่งามขออภัย ขอหิว จ้าเฮ็ดหยังแต่ละมือแต่ละดี จนคำกัก อืมมะเขือเทศ อืม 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 อืมหือ แซ่บ ผักสลัด ผักสลัดห่อผักกาดห่อป่ะจ๊ะ ถือว่าราคาไม่แพง มันเหี่ยวนะคะ ตอนไปซื้อแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็น อุ้ยฮ้อน เอามาแช่น้ำเย็นจัดเลย แล้วผักมันก็กลับมากรอบ คือเก่า อืม อืม คนบ้านนี้เขาไม่ค่อยกินกัน เห็นกล่องเอเล่อยู่ขาย และราคาถูกด้วย อืม อืม ผักเนี้ย อืม อืม เหี่ยวแซ่เหี่ยวแซ่ <laughs> กินไม่สวยไม่งามขออภัยเด้อ โอ้โอ้โอ้ข่อยฮ้อน <laughs> เขาฮ้อน ข้าวเหนียวติดมือ ส้มตำวันนี้แซ่บ อืม มะม่วง มะม่วงก็ซื้อมาก็ไม่ได้กินสักที จากดิบจนสุกแล้ว อืม อืม ลูกโป๊ะ แข็งก้อย แซ่บ อืม อีหลีนี่ มันมีปลากระดีด้วย ตำส้มตำ ใส่ปลากระดี อืมแซ่บ อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม อืม แซ่บ อืม อืม ย่ำก่อน มันมีก้าง อืม อืมอร่อย ไม่เค็ม ปลาร้าปลากระดีมันจะไม่เค็มอ่ะมันหวาน เวลาเอามาทำใส่ส้มตำมันอร่อยอ่ะ ที่ซื้อมาเนี่ย กินกับหมูทอดเนี่ย ไม่ได้ทอดนะหมูย่าง หมูสับ อืม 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 ย้ำมือย้ำมือ ยัมมี่มากค่ะ แซ่บมาก ข้าวเหนียวติดมือ อืม อืม สิห่อตำมะฮุงกันได้ไหม นี่ ห่อตำมะฮุง ใส่หมู ใส่ข้าวลงไป ห่อเลย แซ่บเสยล่ะ อืม ว่ายังบ่ได้มันแซ่บ นี่ไงปลากระดี ปลากระดีเด้อปลาแดกปลากระดีเด้อ ซื้อมาตำ ทำทำมาแจ่วก็อร่อย ทำส้มตำก็แซ่บ ปลากระดี สำหรับชอบซื้อเอามาไว้ทำเจตำแจ่วบองก็อร่อยเออ โอ้ <laughs> ตำแจ่วบองก็แซ่บค่ะโอเค ก็หิวเขาอือหือ ขอฉีกปลากระดี อืม ปลากระดี อืม อือหือ อือหืออาหาร แซ่บ อืม นัว อือหือ อืม แซ่บหลาย แซ่บกระดกกระเดีย ตอนนี้ก่อนเด้อ สิไปนั่งกินต่อ ให้ดู ตำบักหุ่ง